อ่า ช่วยสนับสนุนรายการของเรานิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการเข้าไปกดลิงก์ตะกร้าสินค้านะครับ
วันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างไทยและก็ลาวในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับนายหลิวจงอีผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะของประเทศจีนได้เดินทางมายังจังหวัดเชียงรายเพื่อหารือกันกับหน่วยงานของไทยเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนไทยลาวแล้วก็เมียนมา การเยือนครั้งนี้ครับของนายหลิวเนี่ยนายหลิวได้สำรวจพื้นที่ชายแดนเช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำในลาวและจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยลาวเมียนมาอำเภอแม่สายซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยมีประวัติในการดำเนินการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ การร่วมมือระหว่างไทยจีนครั้งนี้ครับเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคการเฝ้าระวังและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติเช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือทุกฝ่ายครับทั้งหน่วยงานภาครัฐและประชาชนเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยนอกจากนี้การใช้เทคโนโลยีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างประเทศจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและก็ปราบปรามอาชญากรรมเหล่านี้โดยเราทุกคนควรคำนึงและก็ตระหนักถึงความสำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับและสนับสนุนการดำเนินการที่มุ่งเน้นความปลอดภัยของประชาชนในภูมิภาคครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน เจ สิบสอง ก็จะมีสองไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะหนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ